เห็นไหมครับน้ำฉ่ำเลย นี่ครับและเปลือกก็บางด้วยเดี๋ยวผมจะบีบให้ดูนะครับ เห็นไหมครับน้ำเยอะขนาดไหน วิธีการบำรุงมะนาวให้มีน้ำเยอะถ้ามะนาวที่บ้านเราติดผลเล็กๆแบบนี้เราจะทำอย่างไรเพื่อให้มะนาวมีน้ำเยอะและในการบำรุงผลของมะนาวบำรุงอย่างไรเพื่อไม่ให้ผลร่วงหล่นง่ายขั้วเหนียวใบเขียวๆแตกยอดอ่อนอย่างไวและทำให้ต้นมะนาวนะครับเจริญเติบโตดีตามมาดู สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย P.channel นะครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาบำรุงต้นมะนาวซึ่งกำลังติดผลเล็กๆในการบำรุงต้นมะนาวที่ติดผลเล็กๆนะครับเราจะบำรุงอย่างไรให้ผลของมะนาวมีน้ำเยอะ อาจจะไม่เกี่ยวกับสายพันธุ์นะครับแต่เราสามารถนะครับบำรุงผลของมะนาวให้มีน้ำเยอะได้ขั้วเหนียวและผลไม่ร่วงหล่นง่ายเดี๋ยวมาดูนะครับ ต้นมะนาวต้นนี้ภายในบ้านผมนะครับมาดูตรงนี้ครับ ยังติดผลอยู่เป็นประจำและกำลังติดผลเล็กๆเต็มไปหมดเลยครับ ในการบำรุงนะครับเราจะทำอย่างไรครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ วิธีการบำรุงนะครับผลของมะนาว ทำอย่างไรนะครับให้มีน้ำเยอะอยู่ตลอดเวลาและติดผลทั้งปีเดี๋ยวมาดูนะครับ เรามาเก็บผลกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับมีผลร่วงด้านล่างนะครับนี่ซึ่งเป็นผลแก่แล้วก็ร่วงอยู่เป็นประจำนะครับ นี่ครับ ผมเก็บได้สามลูกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูว่าผลของมะนาวนะครับในบ้านผมแบบนี้นะครับ จะมีน้ำเยอะจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผลของมะนาวในบ้านผมนะครับว่าบำรุงอย่างไรน้ำถึงจะเยอะนะครับ เห็นไหมครับน้ำฉ่ำเลย นี่ครับและเปลือกก็บางด้วยเดี๋ยวผมจะบีบให้ดูนะครับ เห็นไหมครับน้ำเยอะขนาดไหน วิธีที่ผมจะบอกนะครับบำรุงต้นมะนาวนะครับ และผลของมะนาวให้น้ำเยอะแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับวิธีง่ายๆเราจะทำปุ๋ยบำรุงต้นมะนาวกันนั่นเองครับเพื่อให้ผลของมะนาวนะครับมีน้ำเยอะขั้วเหนียวไม่ร่วงหล่นง่ายด้วยครับ โดยการใช้นะครับเราจะใช้น้ำเปล่ากันก่อนนะครับเพื่อเป็นส่วนผสมนะครับและใช้เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มชูกำลังนะครับจะทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตดีนะครับติดผลอย่างง่ายและเร่งรากด้วยครับเราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับแค่หนึ่งฝา นี่ครับใส่ลงไปเลย ส่วนผสมตัวต่อไปนะครับเราจะมาใช้เป็นตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ก็สุดยอดเลยนะครับนี่ทำให้ขั้วเหนียวนะครับ นี่ครับใส่ลงไปเลยครับสำหรับผงชูรสนะครับเราจะใช้ประมาณนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ สำหรับผงชูรสนะครับ ในบ้านของเรามีแน่นอนนะครับแล้วเราก็หาง่ายๆนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยนะครับและส่วนผสมตัวต่อไปนี่ก็ปุ๋ยชั้นเลิศครับ คือกะปินั่นเองครับ กะปินะครับจะช่วยให้นะครับนะผลไม่ร่วงหล่นง่ายด้วยนะครับและผลด้านในของมะนาวนะครับก็จะมีน้ำเยอะด้วยครับนี่ ต้นมะนาวนะครับจะมีน้ำเยอะหรือน้ำน้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ด้วยนะครับ แต่สายพันธุ์นะครับก็มีส่วนแต่ก็ไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ใช้ทั้งสามตัวนะครับผสมกับน้ำเปล่า นี่ครับ ง่ายๆนะครับคือปุ๋ยชั้นเลิศที่เราหาได้เองง่ายๆภายในบ้านแล้วนะครับเราก็นำไปผสมกับน้ำเปล่าอีกหนึ่งรอบนะครับ ใช้ร่วมกับน้ำเปล่านะครับอีกประมาณ ห้าถึงสิบ ลิตรก็ได้นะครับ ถ้าใครมีสวนใหญ่ๆนะครับเราก็ใช้ประมาณนะครับ ห้าถึงสิบ ลิตรเลยครับนี่ ใช้รดมะนาวนะครับได้เป็นสิบต้นเลยนะครับสำหรับปุ๋ยสูตรนี้ที่เราผสมขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการลดลาดเพื่อบำรุงต้นมะนาวกันครับ นี้ต้นมะนาวภายในบ้านผมนะครับกำลังติดผลเล็กๆเยอะเลยครับนี่เห็นไหมครับ ติดทั้งปีด้วยนะครับแล้วก็ผลเล็กๆแบบนี้นะครับขั้วเหนียวมากนะครับไม่ร่วงหล่นง่ายนะครับนะแล้วก็มะนาวนะครับภายในบ้านผมนะครับทุกต้นเลยนะครับนะติดผลจำนวนมากเห็นไหมครับใบเริ่มแตกยอดอ่อนแบบนี้นะครับต่อไปเริ่มจะติดผลนะครับตลอดทั้งปีนะครับแบบนี้เห็นไหมครับ และช่วงนี้นะครับนะเราจะต้องให้น้ำเป็นประจำนะครับนี่ซึ่งผมทำน้ำหยดไว้เห็นไหมครับนี่ นี่ครับทำน้ำหยดไว้เห็นไหมครับเนี่ยน้ำจะหยดทั้งวันนะครับเห็นไหมครับนี่แบบนี้นะครับ เราจะให้น้ำต้นมะนาวนะครับทั้งวันเลยครับเพราะว่าผลก็จะไม่ร่วงหล่นง่ายด้วยครับเพราะว่าต้นมะนาวจะได้รับน้ำนะครับเต็มที่ แล้วเราก็นำปุ๋ยสูตรนี้นะครับมาลดลาดนะครับรอบๆทรงพุ่มนะครับ ของต้นมะนาวแบบนี้เลยครับนี่ เราจะลดลาดนะครับเพียงนะครับนา สองถึงสาม ขันนะครับ นี่ครับลดลาดไปเลยครับและเราจะใช้นะครับทุกๆเจ็ดวัน นี่ครับ จนกว่าต้นมะนาวนะครับผลจะแก่นะครับนาทุกๆเจ็ดวันนะครับไม่สิ้นเปลืองเลยครับแต่เราจะได้นะครับผลลัพธ์อย่างง่ายคือผลของมะนาวจะมีน้ำเยอะด้านในนะครับและขั้วก็เหนียวด้วยนะครับนะผลไม่ร่วงหล่นง่ายนะครับทำง่ายๆด้วยปุ๋ยสูตรที่เราสามารถลดลาดได้เองนะครับและทำขึ้นใช้ได้เอง และคลิปนี้นะครับผมว่าท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับในการทำปุ๋ยบำรุงต้นมะนาวนะครับทำให้ผลของมะนาวน้ำเยอะด้วยวิธีนี้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับปุ๋ยสูตรนี้นะครับนอกจากจะบำรุง ผลของมะนาวให้มีน้ำเยอะแล้ว ยังทำให้ต้นมะนาวนะครับ สมบูรณ์เห็นไหมครับ แตกยอดอ่อนอย่างไวติดผลจำนวนมากและติดผลทั้งปี เก็บกินได้ทั้งปี ถ้าเหลือเราก็สามารถนำไปขายได้ดูสิครับ งามมาก